สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาร้านเบ็ดกันแล้วครับแล้วเข้ามาดูซิว่ามีอะไรที่เราจะซื้อ <coughs> มีอะไรแล้วครับร้านเบ็ด พาหลานมาซื้อ สาย อี พี นะ ร้านเบ็ดเกาหลีกันเลย ที่เกาหลีมีร้านเบ็ด เนี่ยเซล ดูร้านเบ็ด ที่ไหน ใหญ่มากนะครับ นี่ครับเบ็ดเยอะแยะเลย นี่ เป็นพวงเลย รองเท้าตกปลา รองเท้าตกปลาก็ดีดู นี่ครับ รองเท้าตกปลากันลื่น ดู ราคาเท่าไหร่เนี่ยมองไม่ค่อยเห็น รองเท้าตกปลาก็มี ชุด เดี๋ยวมาดูกัน ไม่ได้ไปตกปลาร้อนช่วงนี้ ได้ยัง
บ่เห็นว่ะหลา
นี่ไอ้แมงมุมอ่ะ
อืม นี่เลย
อืมนี่แหละ
โอ้นี่นะเนี่ย
เบิ่งดูนะเบิ่งดูราคาเบิ่งดู
อุตส่าห์งามบ่เป็น
อ๋อมันบ่แม่นท้องคือกันว่านะเบิ่งซื้อนั่น
โกน้อยเอาโกน้อย
เนี่ยเช่นบนนี้ก็น้อย สี่หมื่นนะว่านะว่า
นะพี่ศูนย์จุดสี่ได้ไหม ธรรมดาเนอะ
ศูนย์จุดสี่ติ มีปะ
ห้าหนึ่ง
ดูครับ ราคา รอกเกาหลีนะไอสายเอ็นสาย อี พี เกาหลีราคาหนาวนะฮะ เกือบพันนะฮะนี่ครับ แปดหมื่นนะฮะดู
ศูนย์จุดแปด
แปดหมื่นคูณ
ศูนย์จุด
ยี่สิบสามเข้าไป ตกราคาเป็นไทยเท่าไหร่
ห้าได้ไหมนะห้าเบอร์ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่
อันนี้บ่มี นี่หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสองหนึ่งหนึ่งจุดสองอยู่ห้องตรงนี้
นี่นี่นะ
สี่น้อยโอ้ศูนย์จุดหกใหญ่โห ศูนย์จุดศูนย์จุดสามศูนย์จุดสี่จุดสี่
เดี๋ยวเราค่อยพักกันนะหาดู อี พี กัน นี่นี่ครับกับ แผงชิปนะเครื่องตกปลา เออมีดนี่
영 점 육은 안 돼요? 사장님.
여기요. 영 점 육은 안 돼요. 영 점 육.
ยองเกิมยุกเอ้ยเออนั่นน่ะ
안 돼요?
จุนหกหมีนี่ โอเค
이게 영 점 육이거든요.
เอาหกเนี่ยไปใส่ก่อนนะไป
โอ้หกหมื่นมาหมื่นโมโหนะ
ฮะ
หมื่นโมต้องหกหมื่นหกหมื่นห้าเจ็ดหมื่นนะ
เอาเหมือนของฮือเขา
영 점 육.
ปี
육하고 팔하고 이렇게 있네요. 요, 요거. 이거는 이제 뿌리는 거.
เอาป่ะ
โอ้ยเงินโมโหตัว
<laughs> อ่านจะอ่าน มันเป็นของฮือก็ว่ามันนั่น
เป็นที่สร้างมาเจ็ดหมื่นไอ้ตัวละหมื่นเนี่ยลอยหมื่นเดียว
อืมสั่งเอาไป ซื้อยังได้ไหม
โอ้มี
เอ๊ะคำสมิดา
มีครบ
แม่
โอเคมีครบไปเลย
โอเคฮะวันนี้เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรกลับ ร้านเบ็ด
ร้านมันน้อยนะร้านไหน ร้านกับตัวนี้ก็มีค่ายนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าพาเที่ยวร้านเบ็ดจบข่าว